ใจนะเมื่อกี้500 บาทได้อยู่ไหลไปจังหวะนี้มาได้อยู่ฮะถังเงินถังทองนะมาจัดไปเลข9จัดไปฮะวายเข้าฮะบงบงชึ่งไปจังหวะนี้วายมาอยู่ฮะอีก110,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนักรักแฟนสล็อตบาคาร่าและ PG กันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มากับทุน 45,000 บาทนะฮะก็วันนี้จะจัด bet 500 บาทอยู่ที่เกม ต้นไม้แห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะนะก็จัด bet 500 ยาวๆเหมือนเดิมฮะผม bet ไหน bet นั้นนะก็มา 45,000 บาทนะฮะทุนอาจจะน้อยนิดนึงวันนี้เอ้ยไม่น้อยดิปกติก็มี 30,000 35,000 50,000 40,000 อะไรประมาณนี้ฮะก็นะแล้วแต่วันนะแล้วแต่วันนะว่าวันไหนมันจะใส่ทุนไป เยอะสักแค่ไหนนะวันนี้ก็มาทุน 45,000 บาทแล้วเราจัดไปกดไปเรื่อยๆฮะสำหรับ bet 500 นะโอเค มาฮะจัดไป 575 ได้อยู่ มาดิขอยังไงก็ได้ขอให้แบบอย่าได้น้อยกว่าทุนที่เล่นนะอย่าได้น้อยกว่า bet ที่เล่นก็พอใจแล้วนะสำหรับผมไม่มีอะไรมากนะฮะ มา โบนัสยังไงโบนัสมาไหม โบนัสซองโบนัสต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ มาไม่มามาไม่มา ตัวเดียวขออีกตัวเดียวก็ไม่ได้นะขออีกตัวเดียวก็ไม่ได้นะผมชอบมากนะเกมนี้เวลาเข้า free spin นะชอบมากนะสำหรับเข้าโบนัสนะเกมต้นไม้นี้แบบว่า ได้เยอะพอสมควรเลยได้เยอะพอสมควรเลยเวลาเข้านะฮะนะ มาฮะถ้วยเงินถ้วยทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเมื่อกี้500 บาทได้อยู่ ไหลไปจังหวะนี้มา ได้อยู่ฮะถังเงินถังทองนะ มาจัดไปเลข9จัดไปฮะวายเข้าฮะปงปงชึ่งไปจังหวะนี้วายมาอยู่ฮะอีก110,000แล้ววายเข้ารัวๆมาไหลมา 19,500 คูณ 5 จังหวะนี้ไหลไปอีก 25,000 มาดิ ก็มาดิฮูฮูก็มาแล้วก็มาแล้วเปิดหัวมาแล้วฮะเปิดหัวมาแล้วเงินรางวัลก้อนโตว่าจัดไปให้200,000นะรวมๆแล้วประมาณ200,000หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะรวมๆน่าจะ200,000ไม่ถึงดิประมาณแสนนิดๆแสนนิดๆนะฮะมองผิดนะเมื่อกี้มองผิดนะแสนนิดๆนะฮะสำหรับเงินรางวัลก้อนโตรอบนี้นะ super mega โคตรโคตร super mega อะไรประมาณนั้น164,600 บาทนะมา ต้องงี้ดิวะน้องๆเล่นให้เด็กดูมันก็ต้องงี้แหละนะ แล้ว bet 500 บาทเอาเรื่องอยู่นะฮะจะเป็นแสนนะ bet 500เอาเรื่องนะ bet หลักบาทหลักสิบนี่อย่าพูดถึงนะสำหรับผมไม่มีแน่นอนนะวันนี้จัดไปฮะ ยั่วๆไปฮะยั่วๆไปฮะขอแบบตึงๆตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงเป็นหนังยางเลยประมาณนั้นนะ ก็หมุนไปเรื่อยๆครับ เราเริ่มนิ่งว่ะทุกคน เราเริ่มนิ่งเดี๋ยวเรากดช้าๆหน่อย เราเริ่มนิ่งอย่างนี้ ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่นจัดไป มา วายเข้าอยู่ 500แต่ว่ากดแต่ทีนี่ คือแบบถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เลยแต่เวลาได้นี่ก็จะได้ยังต่ำ500นะ ได้ยังต่ำ500นะ ก็ถือว่าดีพอสมควรก็ถือว่าดีอ่ะก็ถือว่าโอเคนะถ้าอย่างนี้ตลอดนะฮะ นี่ชิลเลยดิเรามา200,000แล้วมา500ได้อยู่ มา400ไหลไป900มาได้อยู่ฮะ แล้วมันเงียบแล้วทุกคนขอ เน้นๆอีกสักดอกหนึ่งเน้นอีกสักดอกหนึ่งเอเข้าอยู่200มาฮะรัวไปอีก2,000ไหลไหม ไม่ไหลให้วะ ฮะ ต้องไหลหน่อยแล้วนะต้องไหลหน่อยแล้ว มาหน่อย มา ถึงเงินทอง6,700ได้อยู่วายเข้าจังหวะนี้อีก30,000ฮะมาไหลไป45,000 900มา ไปดิต้องงี้ดิ69,000ต้องงี้ดิครับก็ต้องงี้ดิฮะอีก26,000แล้ววายมาอยู่31,500นะคูณ5ไปฮะจัดไป แต่โบนัสไม่เข้าเลยนะทุกคนโบนัสไม่เข้าเลยนะเข้ามานี่รู้เรื่องนะผมบอกเลยฮะแล้วจัดไปอีกแสนกว่านะจังหวะนี้อีกแสนกว่าฮะเงินรางวัล super mega แน่นอนนะงานนี้เอาเรื่องนะฮะ พ่อบ้านคลองเตยแค่นั้นแหละ ก็จะประมาณนี้พ่อบ้านคลองเตยอะ <laughs> แล้วเอาเรื่องเกมนี้เอาเรื่องนะ200,000อุ้ย200,000เลยทุกคน2,000 209,400 บาทนะเงิน super mega รางวัลก้อนโตนะฮะโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะอย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสวัสดีครับ